น้ำมันยังมีหมด พอ ไม่ขอ รอเธอคืนมา
จากกรณีนักร้องดัง ติ๊กชิโร่ขับรถตู้ชนรถจักรยานยนต์ช่วงเวลาประมาณตีสี่เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัส ซึ่งติ๊กชิโร่แสดงความรับผิดชอบ ยืนรอมอบตัว พร้อมก้มกราบคราบเลือดผู้เสียชีวิต และขอขมาพ่อแม่ผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต ซึ่งติ๊กชิโร่หรือมนัสวินนันทเสนเป็นศิลปินระดับตำนานอีกหนึ่งคนของเมืองไทย เขาเริ่มเล่นดนตรีตั้งแต่เรียนมัธยม โดยตั้งชื่อวงกับเพื่อนใช้ชื่อว่า Family ซึ่งเส้นทางการเป็นศิลปินของติ๊กชิโร่ค่อนข้างโชกโชน ไม่ว่าจะเป็น The Kiss Disco Kiss Rhythm Mix และ Celebration และในนามของวง Celebration ได้ออกผลงานเพลงชุดเดี่ยวคือ คนชุดขาวในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีสมาชิกทั้งหมด เก้า คน มีเอกลักษณ์คือการแต่งกายด้วยชุดสีขาว พร้อมทั้งมีหน้ากากคลุมศีรษะเพื่ออำพรางใบหน้าที่แท้จริง ต่อมาติ๊กชิโร่เข้ามาเป็นสมาชิกของวงพลอย ในตำแหน่งมือกลอง ซึ่งเป็นวงเฉพาะกิจ ภายหลังวงพลอยได้ออกผลงานในนามของวงสามชุด กระทั่งวงพลอยยุบวง ติ๊กชิโร่จึงกลายมาเป็นนักร้องเดี่ยว และสร้างผลงานหลายชุด ไม่ว่าจะเป็น โชชัยโย เต็มเหนียว และได้ออกอัลบั้มตามมาอีกหลายชุด และในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้ย้ายมาสังกัด จี เอ็ม เอ็ม Grammy ออกอัลบั้มโบราณแมน และได้รับรางวัลศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยมประจำปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นอกจากนี้ ติ๊กชิโร่เป็นพรีเซนเตอร์ในการรณรงค์ให้ประชาชนออกกำลังกาย และในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ติ๊กชิโร่ได้รับเกียรติให้ขับร้องเพลงพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ สองพันเจ็ด ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ที่จังหวัดนครราชสีมาอีกด้วย
Spirit of the heart, friendship among our nations, celebration through can. Let's show our spirit, keep on trying to reach.
ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ติ๊กชิโร่ได้เป็นโค้ชในรายการร้องเพลงชื่อดังอย่าง The Voice Kids Thailand กระทั่งเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ติ๊กชิโร่ได้ร่วมมือกับเป๊กวงซิล เปิดตัวค่ายเพลงโลมาบินเอนเตอร์เทนเมนต์ อย่างไรก็ตามความสามารถของติ๊กชิโร่ยังสร้างชื่อในแวดวงอื่นๆ ด้วยความสามารถที่หลากหลาย อาทิ งานแสดง งานจัดรายการวิทยุ นักแต่งเพลง โดยมีหลายรางวัลมากมายการันตีความสามารถ ไปจนถึงการทำงานศิลปะ โดยเป็นอีกหนึ่งตำนานของวงการบันเทิงไทย เป็นตำนานของเมืองไทยที่เก่งมากๆ เชื่อว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่ถึงอย่างไรก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ